คนเดิมสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อาบน้ำมานั่งแต่งหน้าพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีชาวไทยทั่วโลกแล้วก็ ทุกๆท่านทุกๆคนที่มารับชมในวันนี้นะคะ หญิงคนเดิมสวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะคะ พูดไทยพูดลาวปะปนกันไปนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์สดหลายวันแล้ว ก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ในโทนสีออกเขียวครีมนะคะ มื้อนี้พุธค่ะเพื่อนๆ แต่งหน้าทำงานยามเช้าๆรับเงินรับทรัพย์นะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เปิดร้านทำงานให้ปังๆเฮงๆ มีลูกค้าเยอะๆ วันนี้ร้านเราก็เปิดปกตินะคะทุกคน ได้ตาข้างหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> เป็นสิว เป็นสิว เฮ็ดจั่งใดสิออกค่ะทุกคน ทำยังไงจะออก มื้อนี้ลูกชายคนน้อยไปโรงเรียน วันนี้ลูกชายคนเล็กไปโรงเรียนนะคะ น้องสกายไปโรงเรียนปกติค่ะ เพิ่นเป็นคนมักเรียนค่ะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยให้หยุดเรียนเพิ่นก็บ่หยุดค่ะ ถ้าป่วยแบบไม่เยอะมาก จะไม่ยอมหยุด จะไม่ยอมหยุดโรงเรียนเลย น้องสกาย เป็นคนมักเรียน คิดฮอดหมู่อยู่โรงเรียน อยากไปโรงเรียน บ่มักอยู่บ้านค่ะทุกคน วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปทำกิจกรรมนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดกับข้าว คุณครูมีกิจกรรม กิจกรรมให้นักเรียนทำอาหาร เพิ่นก็ได้เฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารผัดพะแนงหมูว่าซั้น ให้แม่ไปซื้อกะทิ แล้วก็พริกแกง เขาได้รับผิดชอบพริกแกงกับกะทิ ก็เลยไปซื้อให้เพิ่น ไปโรงเรียน พ่อก็ไปส่งค่ะทุกคน ทาปากนิดนึงจะได้แบบไม่ซีดเนาะ ซีดหลายลูกค้าเข้ามาสิตกใจ <laughs> ลูกค้ามาสิตกใจค่ะทุกคน ส่วนอัน <coughs> ลูกชายคนกลางกะ ตื่นเช้ามาก็โทรมาบอกแม่ อยู่ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว ลูกชายกลางกะเข้างาน 8 โมงเช้า <coughs> เลิก 5 โมงแลง เมื่อวานเพิ่นก็เฮ็ดโอค่ะ ฮอดทุ่มหนึ่ง ก็เลยเมือกลับบ้านกะเทิงฝนตก เทิงฝนตกขับรถกลับบ้าน แม่ก็เป็นห่วงค่ะทุกคน แม่ก็เป็นห่วง ย้านลูกอันเลิกงานแล้วไป แบบก็เป็นห่วงแบบย้านเป็นนั่นเป็นนี่เนาะค่ะ ก็โทร โทร บาดนี้ฝนตกแม่ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ชลบุรีบ่อวินเนาะ มันก็ไกลจากนี่เราก็ไม่รู้ไง ก็พยายามโทรหาลูกตลอด ช่วงเช้าช่วงแลงจั่งซี้ค่ะ แม่ ผมรับโทรศัพท์บ่ได้ ฝนมันตก ก็เลยจ้า จ้า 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 คันซั้น หนูถึงที่ห้องแล้ว หนูถึงห้องแล้วก็โทรหาแม่ บอกแม่เด้อครับ ว่าซั่น พออีกสักพัก ฮอดห้อง ฮอดห้องพัก หม่องพักอะจ้ะ เพิ่นก็เลยโทรมาบอก ฮอดเฮือนแล้วเด้อแม่ แม่ก็โล่งใจ ลูกฮอดหม่องพักหม่องนอน เปียกเบิดว่าซั่น ผมเปียกหมดเลยแม่ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็จะหาข้าวกิน ช่วงนี้ก็ซอยเพิ่นไปก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานใหม่เนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานใหม่ก็ต้องส่งให้เพิ่นกินก่อน เทื่อเงินสิออก จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นแม่ เฮาเป็นแม่ก็ต้องเบิ่งเพิ่นไปก่อน ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ พุ้นละวันที่ 20 เงินออกกะสิได้กลับมาบ้าน เพราะว่ามาสอบวันที่ 21 ที่ 21 อัน สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย มาอันเว้ากับเอื้อยเด้อค่ะ อันพี่หญิงกะดีใจที่น้องๆทุกคน พี่ๆทุกคน เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆค่ะ กะซอยลูกไปก่อน ช่วงที่อันลูกไปเฮ็ดงานใหม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านกับพ่อ ก็เปิดเครื่องเสียงเตาะๆแตะๆ ประสาเด็กน้อยเนาะ บาดนี้วันที่ 21 ไปสอบ กศน. ก็ต้องกลับจากชลบุรี บ่อวินมาบ้าน บัดนี้ก็สิได้สอบ 21 22 เพิ่นก็จะเมือเฮ็ดงานเลย ย้านแบบเพิ่นบ่อยากขาดงาน ลางานหลาย ก็ดีใจอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าลูกแบบบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน ก็ถ้าเพิ่นอยู่ได้ก็แม่ก็จะสบายใจ จะมีความสุข แล้วก็บ่ต้องกังวล บ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่บ้านแล้วติดหมู่ติดพวก ก็แม่ก็กังวล แม่ก็เป็นห่วงแบบตลอดเวลาน่ะ เพราะว่าถึงลูกเฮาสิ 20 แล้ว เฮาก็ยังห่วงคือเก่า 20 21 22 เนาะ ตอนนี้ลูกชายก็ 21 22 ปีค่ะ คนกลางเนาะค่ะ ก็เป็นห่วงคือเก่าเนาะค่ะ คนเป็นแม่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเค แล้วก็ถ้ากลับมาก็ ก่อนที่เพิ่นสิมาแม่ก็ต้องโทรบอกรถตู้ รถตู้ก็สิไปรับอยู่หม่องที่เพิ่นพักเลย วันที่ 20 ยามแลง มาฮอดนี่ก็จะยามเช้า แล้วก็มาฮอดปึ๊บก็อาบน้ำอาบท่าก็สิได้ไปสอบอยู่ กศน. ค่ะ ให้เพิ่นเรียน กศน. ให้เพิ่นเรียนให้มันจบ เพราะว่าเพิ่นเรียนบ่จบค่ะ เพิ่นเรียนบ่จบ เพิ่น <laughs> จั่งว่าล่ะเนาะ เด็กน้อยสมัยแต่กี้ วัยรุ่นติดหมู่ค่ะทุกคน บ้านอยู่ไหนครับ บ้านอยู่สุรินทร์ค่ะ บ้านอยู่สุรินทร์ค่ะ พี่หญิงคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ บัดทีนี้ก็มาฮอดก็สิพาเพิ่นไปสอบ แล้วแล้วก็ให้เพิ่นนอนพักกับแม่จักคืน ก็สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ให้ลูกกิน เสร็จแล้วก็สิส่งเพิ่นขึ้นรถตู้ในวันที่ 22 เมือเฮ็ดงานต่อค่ะ เพิ่นว่าหนูไม่อยากหยุดงานหลาย เสียดาย ก็ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้อีหลี แม่ก็สบายใจ ก็คือบ่ต้องห่วง บ่ต้องกังวลเพิ่นแล้ว ตอนอยู่บ้านก็คือแบบโตโตเตเตไปกับหมู่กับพวก แม่ก็ห่วง ได้ผู้นั้น ข่าวผู้นั้นจั่งซี้ ข่าวผู้นั้นจั่งซั้น ลูกก็แบบไปเรื่อยๆ น่ะค่ะ ก็เลย สัญญาณเน็ตเป็น สัญญาเป็น โอ้ย ให้เลย ก็เป็นให้เลย บัดทีนี้ก็ถ้าว่าผ่าน 2 เดือน 3 เดือนไป ถ้าเพิ่นอยู่ได้แล้ว แม่ก็จะสบายใจหลายเนาะ สำหรับลูกชายคนกลาง แต่คนที่หนึ่งของพี่หญิงก็คืออยู่อำเภอแบบถัดจากพี่หญิงไปล่ะจ้ะ ก็ห่างออกไปประมาณ 60 กว่าโล ขอโทษครับ ผมพิมพ์ผิด <laughs> จ้า บ่เป็นหยังค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ บัดทีนี้ก็คนใหญ่ก็มีหลานคนหนึ่งอยู่กับแฟน แฟนเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่หม้องติดกันกับลูกชายค่ะ ลูกชายก็เฮ็ดงานอยู่ในตลาด เฮ็ดงานยามมื้อเช้า อยู่ในตลาดขายอาหารสดยามมื้อเช้าค่ะ มาเฮ็ดงานตี 1 เลิกงานก็ 9 โมงเช้าก็ฮอดบ้าน ลูกใภ้ก็เฮ็ดงานยามมื้อเช้า 8 โมง เลิก 5 โมงค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่หญิงห่วงอย่างเดียวคือบักคนกลางค่ะ ลูกชายกลาง ชายกลางค่ะ แต่ว่าตอนนี้คันเพิ่นอยู่ได้ก็จะมีความสุขหลายๆ แล้วก็แม่ก็สบายใจเนาะ คนเฮาเป็นแม่ก็สิมีหยังก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ อยู่บ้านก็ แต่กี้ก็ โอ้ย คิดหลาย คิดหลายอีหลีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นห่วงแบบโทรเช้าโทรแลง โทรเช้าโทรแลง กลับมาฮอดห้องไป ตื่นไป สารพัดค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือโอเคแล้วค่ะ ถ้าแต่เพิ่นมาสอบแค่นั้นค่ะ ตอนนี้ก็ยามมื้อเช้าพี่หญิงก็อาบน้ำเปิดร้านเรียบร้อย มาแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งตัวท่าลูกค้าเฮ็ดงาน แล้วก็มานั่งเว้าพูดคุยกับเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ บางเทื่อก็สิแนมบ่ค่อยชัด พี่ ถ้าคุณอยากเป็นพี่ขนาดนั้นผมก็จัดให้เลย โอเค <laughs> จ้า เป็นพี่เป็นน้องก็เว้ากันได้เบิดค่ะ มื้อนี้ทุกคนได้หยังกินข้าวคะ ได้อะไรกินข้าว พี่หญิงยังบ่มีกับข้าวกินเลย น่าจะพอดีหุงข้าวนะคะ ข้าวเหลือหลายก็สิลงไปผัดข้าว ผัดข้าว กินง่ายๆ ค่ะ กับข้าวเมื่อวานก็ยังเหลือ น่าจะสิได้ลงไปอุ่นกับข้าวค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่หญิงซื้อต้มแซ่บหมูมา <laughs> เหลือ สิได้ไปอุ่นกับข้าวกินค่ะ มื้อนี้ใส่ตุ้มหูนำเด้ <laughs> วันนี้ใส่ตุ้มหูด้วยนะคะ นี่ มื้อนี้ว่าจะโทรจองรถไว้ให้ลูก ย้านแบบลูกมาบ่มีหม่องนั่งค่ะ เพราะว่าวันที่ 20 21 22 นี่ก็คือคนบ้านเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกล มันเป็นมื้อสากใหญ่ สากใหญ่ของประเพณีของทางสุรินทร์ค่ะ ทางสุรินทร์ ส่วยเขมรเนาะค่ะ เขาจะเฮ็ดบุญสากใหญ่ บุญสากใหญ่ก็คือมีกับข้าวกับน้ำไปเลี้ยงบรรพบุรุษนะคะ ทุกคนก็จะมากันเบิด ก็ย้านบ่มีหม่องนั่งให้ลูก มื้อนี้จะโทรจองตั๋วรถ จองตั๋วรถตู้ให้ลูก อร่อยไหมครับ สวย อิหยังเนาะ เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นี่ก่อน ใส่ตุ้มหูแล้วมองไกลๆ ก็สวยๆ อยู่ ทั้งคนสวย เบื้องบนหัว ใช่ไหมน้องหญิง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ชมเด้อ เดี๋ยวสิลงไปอุ่นกับข้าวค่ะทุกคน ลงไปข้างล่างอุ่นกับข้าว แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ไปกันเลย ตอนแรกว่าสิลงไปอุ่นกับข้าว พอดีข้างล่างเขา ร้านตัดผมมีลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาไปตัดผมก่อน เพราะว่าเวลาอุ่นกับข้าว กลิ่นกับข้าวมันแฮงเนาะค่ะ กลิ่นกับข้าวมันสิฉุน เดี๋ยวนั่งเว้ากับเพื่อนๆ ก่อน ทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ มื้อนี้อากาศดี ว่าสิปั่นผ้าห่มค่ะ เหลือผ้าห่มสองผืน พอดี อันผ้าที่อยู่พับไว้บ้านน้องสาว บักหลายเลยค่ะ อันปั่นผ้าแล้วแล้ว ปั่นผ้า พวกเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เหลือผ้าห่ม ผ้าขนหนูหยังปั่นเบิดแล้วค่ะ เหลือผ้าห่มสามผืน ยังบ่ทันได้ปั่นค่ะ กะมื้อนี้แดดออก สิปั่นผ้าห่มให้เรียบร้อยค่ะทุกคน ลืมแว่นตา เดี๋ยวไปเอาแว่นตาก่อนจักแป๊บหนึ่งค่ะ ลืมแว่น บ่ใส่แว่นบ่ได้ค่ะทุกคน บ่ใส่แว่นแนมบ่เห็น เวลาคุยกับเพื่อนๆ บ่เห็น นี่ค่ะ อยู่นี่กะบ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่าอยู่ในหม่องเฮ็ดงานค่ะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์เนาะค่ะ พี่ต้นข้าว พี่ต้นข้าว น้องกอหญ้า พายายกิน สวัสดีค่ะ พี่ต้นข้าว พี่กอหญ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเอื้อย หุ่นดีมากครับผม น้องหญิงคนสวย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตาม ขอเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้หญิงคนเดิม หญิงคนเดิมเด้อค่ะ สิได้เป็นกำลังใจในแต่ละมื้อ มื้อนี้หญิงคนเดิมกะ พี่หญิงกะ หญิงคนเดิม พี่หญิงหรือน้องหญิง สิได้ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวสิมาไลฟ์ใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อน เว้าผิดเว้าถูกก็อย่าถือสากันเด้อ อาจจะตื่นเต้น เวลาแบบอยู่ในไลฟ์สด <laughs> อยู่ในไลฟ์สด กะมื้อนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ